ออกไปทำตามจอดไปจอดดู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ไปจอดที่ทับสะพานเหลืองนั่นสามพ่อมันก็ถ่ายรูป
วันนี้ อยู่ที่ตากนะคะเขื่อนภุมิพลค่ะ เขื่อนภุมิพลนี่คือหน้าเขื่อนนะคะสันเขื่อนเลยนะคะ
บางคนก็มาจากเที่ยวเขาไม่รู้ เที่ยวดูเที่ยวมันก็
แต่ ทุกคนคะมันร้อนมากนะคะร้อนมากๆเลย
ไปบ้านวัดหลวงพ่อทันใจสามพี่น้องก็ได้
ดูนะคะ แล้งจัด
ล่องเอาไปบ้านตะปูล่องใส่ริมน้ำไปออก
เลยนะคะ แล้งสุดๆเลย
นั่นเลยก็ได้
ไม่มีใครเดินสันเขื่อน ไม่มีใครเดินสันเขื่อนนะคะ
มี จุดก้อยนี่พระพุทธบาทหนามนี่
ตรงนี้มีพระทุกคนบาวง
แล้วก็ไปถ้ำโยคีก็มาแพเขาไปจอด
บาศรีวิชัยนะคะหลวงปู่สดหลวงปู่ทวดนะคะ
ถ้ำโยคีนี่ขึ้นไปทางเหนือนั่นเอง
ตรงนี้สันเขื่อนสมัยก่อนป้า5 ขวบนะคะ ป้าจะ
มากเขาจะล่องไปตรงก็
มาจากเถินค่ะพ่อพามานะคะเหมารถกันมาเนาะสมัยก่อนทุกคน
เขาจะให้ท่องเที่ยว
ยืนอยู่ตรงสันเขื่อนแล้วก็ข้างล่างจะมีรถนะคะ
มหาวิทยาลัยปฏิภาณ
รถจะคันเล็กๆคันเล็กๆเองนะคะป้าแมวยังถมน้ำลายใส่รถเลยทุกคน
ไปก้อย ลาก ไปเชียงก้อยแล้วก็นั่งทางยาวต่อไปที่ดอยเต่า
นี่ เกือบ50 ปี
ทำมาได้หลาย
เอ้ย60 ปีค่ะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งสมัยก่อนมาตอนปี08นะคะ
สิบปี ดอยเต่าไม่มีแล้วเขาไม่เอา
ปี
ลูกหลานก็ไม่เอา
นางสาวอภัสรา
มันลูกหลานเขาก็ไปทำงานอย่างอื่น
นะคะ ภูมิพล ดำนะคะ
คือว่าอันนี้เขามาทำ
รัชกาลที่ 9เนาะทุกคน
นั่นนะการท่องเที่ยว
นี่นะคะ
ของมหาวิทยาลัยที่เขา
ดูเรือจอดข้างล่างคัน
จ้างมา
ลำนิดเดียวเอง
ฝึกงานอ่ะ
นะคะลึก
เอาลงแพไปเที่ยว
เนาะปั่นไฟฟ้า ตรงนี้เลย
โรงเรียนเขามีนะครับ
เขื่อนภุมิพลนะคะ นี่นักบุญครูบาวงศ์ชยองศานะคะอำเภอลี้ นะ ครูบาศรีวิชัย ตรงนั้นก็อีกหลายท่านนะคะเกจิอาจารย์เนาะ พระอรหันต์ป้าก็ จำไม่ได้เดินผ่านมาแล้วนะคะ มีพระด้วยแล้วก็มีวัด อีกหลายจุดนะคะทุกคน น้ำก็ลดนะคะน้ำลด แต่น้ำสวยเนาะใสมากนะคะ แหล่งปลา น้ำจืด เนาะ ชาวบ้านก็ได้ รายได้จากตรงนี้นะคะหาปลาบ้าง ทำแพ เรือรับจ้างผู้โดยสารนะคะนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ลุงแกนั่งตรงนี้อายุ60กว่าก็รุ่นพี่ป้าหน่อยเขาบอกว่า เขาก็โดนรื้อถอนนะคะบ้านเขาอยู่ตรงนี้นะคะบ้านอยู่ตรงนี้สมัยก่อนน่ะตอนที่เขาย้ายอ่ะอายุเขาก็ไม่มาก พ่อแม่ก็ยากจนเนาะทุกคนพากันไปอยู่ตรงใต้เขื่อนนี้นะคะเป็นพันหลังเลยถามว่ามีนาให้ไหม ไม่มีค่ะ ไม่มีนาให้ทำได้แค่ทำไร่ทำสวนนะคะ เขาบอกว่าลำบากมากนี่คือผลกระทบค่ะ ผลกระทบจากทำเขื่อนเนาะที่เขาต่อต้านกันทุกคนมันก็ปัญหามันจะตามอย่างนี้นะคะแต่ผลประโยชน์ก็ได้อยู่นะคะ ได้เป็นบางส่วนตรงใต้น้ำบ้างอะไรเงี้ยที่ถ้าทำเกษตรอ่ะแต่ตรงนี้ก็ เป็นประมงเนาะ หาปลาแล้วก็ถ้าคนมีฐานะมีระดับหน่อยก็
อย่ารถไปจอดบนไป
ทำแพ นะคะทำเรือนแพให้คนเช่า เนี่ยค่ะเต็มเลยเนาะแล้วก็ ออกเรือรับจ้างนะคะนี่ก็คือ นะ ผลพลอยได้จากการทำเขื่อนเนาะ นะคะ ที่แน่ๆก็คือปั่นไฟฟ้าค่ะตรงนี้นะคะเขื่อนแรก และใหญ่ที่สุดนะคะของ ในหลวงของเรานะคะรัชกาลที่9นะคะ ตรงนั้นก็จะจารึกเลยภุมิพลดำนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มีให้กับป้าแมวนะคะ ฝากกดไลค์ให้ป้าด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ